2 โล 50 บาทนะแดงกิโลก็ต้อง
สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับก็ต้องขออภัยกับเสียงรบกวนอันนั้นด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมก็อยู่รายการช่อง MIB นะ ก็วันนี้ผมจะมาชี้แจงเรื่องสำคัญกับช่องผมหน่อยนะครับ กับเกี่ยวกับผลโหวต อีกครั้งนี้แล้วก็รวมถึงอธิบายด้วยนะครับว่าแล้วทำไมผมต้องเลิกทำช่องล่ะ เพราะอะไรใช่ครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจหรอกท่านผู้ชมที่ผมเลิกทำช่องอ่ะ แต่ใจจริงผมก็อยากทำนะ คือผมได้ทำการโหวตไปว่าทุกคนเนี่ยจะให้ทำคลิปต่อไหมอะไรประมาณนี้ ผมก็เลยทำการทำคลิปไปเรื่อยๆ ผมก็ไม่ได้ดูในชุมชนนะ แต่ผลปรากฏว่าผลชุมชนผมเนี่ย ผมมีหลักฐานให้ดูนะ ประมาณ 27 คนนะ ก็มีคนโหวตไป 24 อะไรนั่นแหละครับ โหวตว่าไม่ล่ะ ผมก็เลยตัดสินใจว่าถ้าทุกคนโหวตแบบนี้ก็แสดงว่าอย่าให้ผมเลิกทำช่องใช่ไหมผมก็ตัดสินใจผมก็ทำตามทุกคนโหวตนะครับ ผมเลยทำการทำคลิปเนี่ยไปพูดคุยเกี่ยวกับว่าผมจะเลิกทำช่องแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ผมบอกตรงๆว่าผมใจจริงผมไม่อยากทำหรอกแต่ผมก็ต้องทำตามทุกคนที่โหวตมานะครับ แต่ผลปรากฏว่าผลโหวตนั้นนะกลับมาขึ้นสนั้นนะครับกลับขึ้นประมาณ67 คนเลยทีเดียวนะครับ มีคนโหวตบอกว่าอยากให้ผมทำต่อประมาณเยอะมากนะครับ คะแนนนี่โคตรโคตรเยอะมากนะครับ คือเยอะมากๆเลยเยอะในประวัติศาสตร์ก็ได้มาจากการผลโหวตอยากให้ผมกลับมาทำช่องอีกครั้งหนึ่งเห็นทุกคนบอกว่า โอ้โห ก็แค่เห็นผลโหวตไม่แค่นี้ถึงกับต้องเลิกทำช่องเหรอครับ ใช่ครับ ก็ต้องทำตามที่ทุกคนต้องโหวตอยู่แล้วครับ ใช่ครับผมก็ต้องทำตามที่ทุกคนโหวตอยู่แล้ว ก็คือแบบทุกคนโหวตว่าไม่อยากให้ผมกลับมาทำผมก็เลิกทำนะครับ นั่นแหละครับ แต่ที่ผมทำคลิปเลิกทำช่องจริง ๆ กับแค่ผลโหวตนะครับ และทุกคนก็ตัดสินใจก็เลยอยากให้ผมกลับมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ นั่นแหละครับก็ผมก็ตามก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่อยากให้ผมทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ผมก็ ไม่ได้ผลไม่อยากจะเลิกทำช่องหรอกนะ แต่ว่ามันแล้วแต่ผลโหวตของท่านผู้ชมว่าสิทธิ์ของคุณจะเป็นยังไง แต่ทุกคนก็อยากให้ผมกลับมาทำหลังที่ผมทำคลิปท้อเรื่องเกี่ยวกับเรื่องทำ YouTube นะครับ แล้วผมก็ต้องทำตามที่ทุกคนโหวตไปประมาณ 27 คนบอกว่าไม่ผ่านอะไรแบบนี้ไม่ละนะครับ ผมก็ตัดสินใจจะเลิกทำไปเลยนะ เพราะว่าเห็นทุกคนโหวตไปใช่ไหมครับ แต่กลับปรากฏว่าผลโหวตนั้นเพิ่มมาประมาณ 67 คนเลยนะครับ ก็อยากให้ผมกลับมาทำคลิป ผมก็กลับมาแล้วนะครับ แต่ครั้งเนี้ยผมบอกตรงว่าผมยังไม่ได้กลับมาทำคลิปนะ เพราะว่าผมยังทำใจก็ไม่ได้นะครับ ผมก็มีเรื่องปัญหาเกี่ยวกับในกลุ่มแชทอีกแล้วนะครับ ก็คือมีผมพูด ผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับ ก็ทุกคนน่าจะรู้กันดีนะว่าเขาคือใครนะครับ นั่นแหละครับ ตอนมีคนหนึ่งอ่ะเขาบอกว่า เขาได้ทำการเนี่ยไปแจ้งความในกลุ่มแชทนะครับ ก็เรื่องเกี่ยวกับ เรื่องเกี่ยวกับว่า โกหกคนดูอะไรประมาณนี้แล้วก็โกหกคนในกลุ่มแล้วก็ หวังผลประโยชน์อะไรประมาณนี้ แต่เรื่องเนี้ยผมจะไปเคลียร์แน่นอนครับใช่ครับเพราะว่าคุณบูมเขาก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าคุณบูมเขา โอ้ยผมพูดไปแล้วถ้านั้นผมก็เอ่ยชื่อแล้วกันนะผมพูดไปแล้วนะก็คือคุณบูมเขายังไม่รู้ผมว่าคือ ผมเป็นคนยังไงนะครับผมก็ไม่เคยผมก็บอกตามตรงเลยนะว่าผมไม่เคยหวังผลประโยชน์จากใครเลยนะครับ ใช่ครับผมไม่เคยหวังผลประโยชน์จากใครเลยแต่ใจจริงผมก็อยากวิ่งหา sub นะครับ วิ่งหา sub ในแชทของคุณบูมเนี่ยบางทีก็มี FC ของคุณบูมเนี่ยมากดติดตามบ้างก็มีแต่ผมก็ไม่ได้เอาปืนไปจี้ว่าอย่าลืมกดติดตามกูด้วยถ้ามึงไม่กดติดตามกูจะทำการยิงมึงอะไรประมาณนี้ผมไม่ได้เคยบังคับนะครับผมก็ทำการแวะให้ทุกคนน่ะมาแวะดูช่องผมอะไรประมาณนี้นะครับก็ถ้าคุณบูมดูคลิปนี้อยู่นะผมก็บอกตรงเลยว่าผมไม่เคยหวังผลประโยชน์จากใครเลยนะครับเพราะว่า ผมไม่เคยหวังผลประโยชน์เลยผมไม่ได้เอาปืนไปจี้ซะด้วยนะเพราะว่ามันก็แล้วแต่ FC คนลาวของคุณบูมด้วยนะว่าเขาจะกดติดตามหรือเปล่าหรือเขาจะมาดูช่องผมหรือเปล่า ผมก็รู้สึกยินดีแล้วนะเพราะผมก็ไม่เคยหวังผลประโยชน์จากใครถ้าผมหวังผลประโยชน์จริงผมจะบังคับ FC ของคุณบูมทุกคนมึงอย่าลืมกดติดตามกูด้วยอะไรประมาณนี้ผมก็ต้องบังคับแล้วใช่ไหมแต่ผมไม่ได้บังคับอย่างที่คิดนะครับผมก็วิ่งหา sub เหมือนช่องคุณบูมนี่แหละครับเวลามีคุณบูมคุณบูมก็มี FC เยอะแล้วใช่ไหมผมก็เลยทำการอยากจะแวะไปให้ แวะมาฝากกดติดตามด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผมมันก็แล้วแต่เขาว่าเขาจะกดติดตามหรือเปล่าผมก็ไม่ได้บังคับนะครับ อันนี้คือเหตุผลผม แล้วก็เหตุผล ที่ บอกตรงๆว่า โกหกคนดูเนี่ยผมก็บอกตรงว่าผมก็เป็นคนที่ไม่แน่นอนก็จริงนะครับแต่มันก็ไม่ได้เชิงว่าโกหกหรอกครับแต่ว่าผมอะ ผูกพันช่องผมไปแล้วไงผมก็ไม่อยากจะเลิกทำเลยนะครับก็ผมเป็นคนที่ไม่แน่นอนแหละครับผมก็จำในเหตุการณ์ตอนนั้นได้คุณบูมอะเคยโพสต์ในชุมชนเนี่ยผมไม่ได้ใส่ร้ายคุณบูมนะผมก็อยากจะพูดถึงเขาให้ฟังนะก็คือคุณบูมเนี่ยเขาเคยแบบ จะเลิกตัดสินใจอยากจะเลิกทำ คลิปไลฟ์เลิกไลฟ์สดแล้วก็ รวมถึงเนี่ย รวมถึงเลิกเล่นเมสเซจใช่ไหมใช่ครับแล้วจากนั้นคุณบูมเขาก็ตัดสินใจแบบเปลี่ยนคือคุณบูมเขาตัดสินใจเร็วมากก็คือเขาอยากจะกลับมาไลฟ์สดต่อก็คุณบูมเขาเนี่ยเขาก็ไม่แน่นอนเหมือนผมอยู่แล้วครับผมก็ไม่แน่นอนเหมือนกันนะเพราะว่าผมก็ไม่อยากจะเลิกทำช่องเลยนะครับ แต่ตอนนั้นผมก็เลิกทำช่องไป จะกลับไปทำเดือนหน้าแต่ผมก็ ผมก็ไม่แน่นอนเหมือนเดิมนะก็นั่นแหละครับผมก็ไม่อยากจะเลิกทำเลยอ่ะเพราะว่าที่ผมกลับมาทำให้ทุกคนเห็นอีกครั้งหนึ่งก็อย่าให้ทุกคนเนี่ยอย่าให้ หายคิดถึงผมไงผมบางทีผมจะลงคลิปนะครับถึงแม้ผมจะไม่แน่นอนก็จริงนะแต่ว่าผมผูกพันช่องผมไปแล้วคือผมอยากจะให้มอบความสุขให้ทุกคนนะครับ ผมก็ไม่อยากจะโกหกหรอกแต่คือ ใจผมน่ะอยากจะกลับมาทำต่อไงเหมือนผมสู้อีกครั้งหนึ่งเหมือนผมตัดสินใจแบบว่าผมจะทำเดือนหน้าดีไหมหรือจะทำวันนี้เลยอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยแบบ อยากจะกลับมาทำต่อนะครับหวังว่าทุกคนน่าจะเข้าใจผมด้วยครับเพราะว่าผมเนี่ยอยากจะ ผมเนี่ย ที่ผมพูดไปเนี่ยก็คือผมอะ เป็นคนที่อยากรักในการทำช่อง YouTube มากๆอ่ะคือผมอยากจะเลิกทำก็เลิกทำไปเลยนะแต่เห็นพี่คิด YTD เนี่ยเขามา เม้นในแชทว่าเขาเป็นคนที่รักผมมากๆนะครับในการทำ YouTube เนี่ยเขาไม่อยากให้ผมเลิกทำเลยนะครับผมก็เลยตัดสินใจก็ไม่อยากเลิกทำนะหลังที่ผลโหวตประมาณ 67% นะครับก็หลังที่กลายเป็นโหวตแบบไม่ผ่านแต่ตอนนี้กลับโหวตผ่าน ก็ขอบคุณทุกคนนะที่เป็นกำลังใจแล้วก็ขอบคุณนะกับ FC คนหนึ่งนะที่เคยมาทักแชทผมนะก็เขาทักแชทเกี่ยวกับว่าก็คือเรื่องเกี่ยวกับเลิกทำช่องแหละผมก็ มันก็ที่ผมเลิกทำช่องไปก็เรื่องผลโหวตนี่แหละครับผมก็ไม่อยากจะเลิกทำหรอกนะผมก็อยากจะทำต่อด้วยซ้ำแต่หลังที่เห็นผลโหวตของท่านผู้ชมเนี่ยผมก็อยากจะเลิกทำเลยแต่ผลปรากฏว่าผลโหวตนั้นกลับขึ้นมาแบบย้ายผมกลับมาทำอะไรประมาณนี้แหละครับผมก็คุยกับ FC ผมแล้วนะครับก็ FC เขาก็บอกว่าเขาก็เป็นกำลังใจนะเขาก็บอกกับผมว่า900 ซับเนี่ยมันไม่ได้หามาง่ายๆนะครับใช่ครับมันก็จริงนะครับแล้วก็คลิปล่าสุดที่เขาไปเม้นไปก็คือคลิปที่ผมจะเลิกทำช่องนะครับ แต่ผลปรากฏว่าเขาก็บอกว่า ก็คือแบบคุณก็สามารถไปอ่านในคอมเมนต์ได้นะเขาก็พูดบอกว่าถ้าคนที่ดูถูกอะ อะไรประมาณนี้นั่นแหละครับคุณก็สามารถไปอ่านในคลิปที่ล่าสุดที่เขามาเม้นได้นะโอเคนะครับ ผมบอกเลยคุณที่ชื่อว่า ZIP นะครับก็คือ เป็นรูปโปรไฟล์แมวแหละครับที่เขาเคยเม้นในคลิปน่าจะหลายเดือนหลายปีแล้วนะครับที่ผมจำได้เนาะกับ FC ผมที่เคยเข้ากลุ่ม FC MIB ANDFBF เนาะก็เป็น FC คนแรกนะที่ให้กำลังใจผมนะครับแล้วก็พูดถึงความเป็นจริงเกี่ยวกับ คนดูถูกอะไรประมาณนี้นะครับเขาก็พูดความจริงนะครับ ใช่ครับถ้าคุณเลิกทำไปคนที่พูดคนที่ดูถูกอ่ะมันจะกลายเป็นจริงนะครับผมก็ถึงกับต้องมาสู้อีกครั้งหนึ่งแล้วผมก็จะประกาศทุกคนกันเลยนะว่าผมจะกลับมาทำช่องในวันที่ 14 ก็แล้วกันนะ 14 พฤศจิกายนนะผมประกาศเลยนะผมจะ ทำคลิปวันที่ 14 พฤศจิกายนเพราะว่าผมยัง ยังไม่ว่างทำคลิปนะครับเพราะว่าผมต้องไปเคลียร์คนในกลุ่มแชทก่อนนะครับกับที่ผมได้ทำการเนี่ยไป เอานี่ไงผมไปทำการเนี่ยเอาช่องของสัมพันธมิตรของท่านแจ้เนี่ยไปคุยกับในแชทคุณบูมใช่ไหมครับผมก็บอกตรงๆว่า คือผมก็บอกยอมรับตรงๆให้ท่านผู้ชมได้รู้ก่อนนะก่อนที่ผมจะไปเคลียร์กับท่านแจ้นะครับผมบอกตรงๆเลยว่าผมอ่ะ คือเมื่อก่อนตอนนั้นท่านแจ้แบบใช้เฟซของผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะก็คือหลังที่ผมแบบพูดอะไร แบบนั้นเข้าไปใช่ไหมแล้วท่านแจ้เนี่ยเขาก็เลยทำการเนี่ยเตะผมออกจากการเป็นทหารไปเลยนะครับแล้วท่านแจ้เนี่ยเขาก็เตะผมออกจากเป็นทหารผมจำได้นะเพราะว่าท่านแจ้เคยไม่ได้เคยบอกให้ผมอ่ะออกจากบัญชีของ บัญชีอะไรนะก็บัญชีช่องทหารเลยนะครับให้ผมออกจากการเป็นทหารแล้วผมก็จำได้นะท่านแจ้ไม่เคยบอกให้ผมออกจากช่องสัมพันธมิตรเลยเมื่อก่อนตอนที่ผมเคยเป็นทหารผมจำได้นะเพราะว่า ผมเคยได้ช่องนี้มาด้วยนะคือช่องสัมพันธมิตรร่วมของทหารไงผมก็คิดผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะท่านแจ้ก็ไม่ได้บอกผมผมก็เลยทำการเนี่ย ไปเอาช่องของสัมพันธมิตรเนี่ยไป เม้น ในช่องคุณบูใช่ไหมผม ก็นึกว่าท่านแจ้เนี่ย ก็ไม่ได้บอกผมด้วยซ้ำว่าถ้าผมเลิกจากการเป็นทหารไปแล้วใช่ไหมแล้วประชาชนเนี่ย ผมก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าผมออกจากเป็นทหารแล้วเราจะสามารถใช้ช่องสัมพันธมิตรได้แต่ผลปรากฏว่าผมใช้ ช่องสัมพันธมิตรเนี่ย ตอนที่ผมก็นึกว่าผมจะใช้ช่องสัมพันธมิตร ถึงแม้ว่าผมจะเกษียณหรือจะออกจากการเป็นทหารแล้วผมก็สามารถใช้ได้แต่ผมปรากฏว่ามันใช้ไม่ได้นะครับแต่ผมก็บอกตรงยอมรับเลยนะว่าผม อะ ไม่เคยเอาช่องของสัมพันธมิตรของท่านแจ้ไม่ได้มาเม้นให้เสียหายแม้แต่อย่างไรเลยก็คือผมเม้นแบบดีๆกับคุณบูมนะก็คือผมเอาช่องสัมพันธมิตรมาเม้นเนี่ยในช่องคุณบูมรอยยิ้มที่สดใสก็คือผมเม้นให้กำลังใจคุณบูมแหละแต่ผมก็ไม่รู้จริงๆนะว่าท่านแจ้ก็ไม่ได้บอกผมตั้งแต่แรกว่าให้ผมน่ะ ออกจากช่องสัมพันธมิตรคอลเลคชันด้วยนะผมก็เลย ไม่ได้ออกตั้งแต่นั้นนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมก็นึกว่าท่านแจ้จะให้ผมใช้ช่องสัมพันธมิตรได้นะแต่ผลปรากฏว่าใช้ไม่ได้นะผมก็ยอมรับเลยว่าผมไม่ได้เอาไปทำอะไรให้คุณเสียหายแม้แต่อย่างไรเลยผมก็เม้นแค่ช่องคุณบูมแหละผมก็เม้นอยากจะเปลี่ยนช่องมาเม้นเพื่อความหลากหลายมากขึ้นไง นั่นแหละครับแต่คือท่านแจ้เขาก็ไม่ได้บอกให้ผมออกจากช่องสัมพันธมิตรถึงแม้ว่าผมไม่ได้เป็นทหารแล้วก็ตามผมก็ยังมีบัญชีเหลืออยู่แต่ผมก็ ยังไม่เห็นท่านแจ้บอกให้ผมออกจากช่องสัมพันธมิตรเลยนะผมจำได้นะครับ ผมจำได้เลยครับ ผมเลยไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไงผมก็เลยทำการใช้ช่องสัมพันธมิตรต่อถึงแม้ว่าผมไม่ได้เป็นทหารแล้วก็ตาม ผมก็ไม่เคยทำให้ช่องของคุณเสียหายเลยนะครับผมก็เม้นในช่องคุณบูมเนี่ยแหละครับเพราะว่าถึงแม้ผมไม่ได้เป็นทหารแล้วผมก็เป็นกำลังใจให้กับคุณบูมรอยยิ้มที่สดใส นะครับ หวังว่าทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับ เดี๋ยวทุกคนถ้าทุกคนดูคลิปนี้อยู่ผมก็บอกตรงๆเลยว่าผมอ่ะ ก็ไม่ได้รู้จริงๆนะถึงแม้ผมจะเลิกจากการเป็นทหารไปแล้ว ก็ผมก็นึกว่าจะใช้ ผมนึกว่าผมออกจากการเป็นทหารเนี่ยจะสามารถใช้ช่องสัมพันธมิตรได้แต่ปรากฏว่ามันใช้ไม่ได้นะเพราะว่าผมไม่ได้เป็นทหารแล้วผมก็ไม่ได้เคยทำอะไรเสียหายเลยนะครับ ผมบอกตรงๆเลยผมไม่ได้ทำอะไรเสียหายเลยผมก็เม้นดีๆนะ ถ้าผมแบบใช้ช่องของคุณเนี่ยสัมพันธมิตรเนี่ยมาด่าสมมุติว่าผมด่าคนอื่นจริงนะป่านนี้คนอื่นเขาแคปรูปมาแล้วก็มาฟ้องศาลเนี่ย แบบนี้ผมก็เสียหายใช่ครับผมก็ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลเนี่ยครับใช่ทุกคนที่โดนด่าก็เสียหายไปด้วยแต่ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นผมก็เอาช่องของคุณเนี่ยมาเม้น ในแชทไลฟ์สดของคุณบูมเท่านั้นเองครับ ผมก็งงเหมือนกันนะว่า ท่านแจ้ก็เขาก็ไม่เคยบอกให้ผมออกจากกลุ่มออกจากไอ ช่องของสัมพันธมิตรนะครับเขาก็ไม่ได้บอกผมเลยนะครับผมก็เลยไม่รู้ไงผมก็เลยตัดสินใจใช้ช่องนั้นต่อนะครับถึงแม้ผมไม่ได้เป็นทหารแล้วก็ตามนะครับแต่ผลสุดท้ายกลับ เป็นเรื่องนะนั่นแหละครับหวังว่าถ้าท่านแจ้หรือไม่ก็ทุกคนคนในกลุ่มเนี่ยมาดูคลิปนี้ผมอยู่นะครับก็ผมบอกตรงๆว่า ผมยอมรับจริงๆนะครับผมพูดตรงๆเลยนะครับ ผมบอกเลย ผมไม่เคยทำอะไรให้เสียหายแม้แต่อย่างไรเลย นะครับเดี๋ยวถ้าใครยังไม่เข้าใจที่ผมพูดนะครับก็สามารถมาเคลียร์ในวอชิงตันได้นะเพราะว่าผมมีพี่คิดเนี่ย YTD อ่ะจะช่วยมาเคลียร์ให้แล้วผมนะผมก็อธิบายในคลิปไปแล้วล่ะแต่ผมจะไม่เปิดไมค์พูดนะเพราะว่าผมจะทำการเนี่ยพิมพ์มาแล้วกันเพราะว่าผมเตรียมคำตอบไว้แล้วที่จะมาให้ทุกคนแล้วก็ให้ท่านแจ้เนี่ยได้ฟังด้วยนะครับ กับเรื่อง เกี่ยวกับที่ผมใช้ช่องทหารเนี่ยแหละครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทุกคนได้ฟังเป็นแบบคำพูดในเป็นข้อความไปเลยนะเพราะว่าผมไม่อยากจะพูดแล้วเพราะว่าผมพูดไปผมก็ต้องเข้าใจกันด้วยนะเพราะว่าผมเป็นเด็กพิเศษนะครับก็น่าจะเข้าใจนะเพราะว่าผมก็จำอะไรไม่ได้ผมก็พูดได้เท่านี้แหละครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ใช่เป็นคนปกติทั่วไปนะผมเป็นเด็กพิเศษไงผมเลยทำการเนี่ย ผมก็เลยแบบ ไม่อยากจะพูดเยอะเท่าไหร่นะผมเลยต้องพิมพ์ให้ทุกคนได้เข้าใจนะเพราะว่าผมเตรียมคำตอบไว้แล้ว นะครับแล้วก็รวมถึงพี่คิดแล้วผมก็ต้องเติมเน็ต50 บาทเนี่ยเพื่อจะมาเคลียร์วอชิงตันแต่ถ้าผมผิดจริงมันก็แล้วมันก็ผมก็ยอมรับผิดนะแต่ถ้าผมไม่ผิดจริงผมยอมรับหรือแบบนี้นะครับผมก็ไม่ผิดนะครับ ผมก็งงเหมือนกันนะว่าแค่ใช้ช่องสัมพันธมิตรเนี่ย มาเม้นในช่องคุณบูมแบบผมเม้นดีๆนะผมไม่ได้เม้น หยาบคายในช่องคุณให้เสียหายเลยนะครับ นั่นแหละครับแต่ถึงกับขั้นต้องขึ้นลงขึ้นศาลเลยเหรอครับนั่นแหละครับผมก็งงเหมือนกันนะผมก็เปิดแชท ในวอชิงตันดูผลปรากฏว่าคุณบูมเนี่ยผมเอ่ยชื่อคุณบูมเหมือนกัน คุณบูมเนี่ยเขามาแจ้งความ เรื่องนี้นะครับแล้วก็เขาก็แคปหลักฐานด้วยว่าเอาที่ผมเอาช่องสัมพันธมิตรเนี่ย ไปเม้นในช่องคุณบูมผมก็ไม่เคยเม้นด่าคุณบูมเลยนะผมรักคุณบูมมากเลยนะ ผมบอกเลยผมรักคุณบูมมากผมจะไม่เคยหวังผลประโยชน์จากคุณบูมเป็นอันขาดผมบางทีผมก็มาแวะเป็นกำลังใจให้คุณบูมบ้างนะนั่นแหละครับน่าจะเข้าใจดีผมก็วิ่งหาซับในแชทสดของคุณบูมไงนั่นแหละคุณบูมก็เคยพูดบอกกับผมแล้วนะว่า ก็สามารถ มาเม้นให้กำลังใจ FC ของคุณบูมได้ก็คือวิ่งหาซับถ้าอยากวิ่งหาซับเนี่ยก็ต้องไปเม้นในช่องของ FC หรือเม้นช่องคนอื่นก็ได้นะครับ ที่ไม่ใช่ช่อง FC ของคุณบูมอย่างเดียวนะครับ ก็วิ่งหาซับจากช่องคนอื่นก็ได้นะครับ นั่นแหละครับคุณบูมก็เคยพูดอย่างนี้กับผมนะครับตอนที่ผมเคยท้อจะเลิกทำ YouTube นะครับ โอเคเนาะคลิปนี้ผมก็พูดไปซะเยอะแล้วนะครับ หวังว่าทุกคนน่าจะเข้าใจกันดีนะครับผมก็ไม่อยากจะเลิกทำช่องหรอกแต่ใจจริงผมอยากจะกลับมาทำต่อเพราะผมใฝ่ฝันอยากจะเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังไงผมอยากจะมีเงินไปเลี้ยงพ่อแม่ด้วยนะครับผมก็ไม่อยากจะเลิกทำหรอกแต่ใจจริงผมท้อผมยอมรับเลยว่าผมท้อไง ผมก็ตัดสินใจอยากจะกลับมาทำต่อโดยที่ผมแบบยังไม่รู้ว่าผมพูดอะไรลงไปไงก็เลยทำให้ทุกคนที่ผมอะไม่แน่นอนนะครับใช่ครับ ก็คุณบูมเขาก็ไม่แน่นอนเหมือนผมแหละแต่ผมก็ไม่แน่นอนกว่าเขาด้วยซ้ำนะก็คือเขาผมอาจจะไม่แน่นอนกว่าเขาอีกนะครับ เมื่อก่อนเขาเคยบอกว่าจะอะไรประมาณนี้แหละผมก็พูดอะไรไปเยอะแล้วนะครับกับเรื่องคุณบูมเขาผมก็ไม่อยากจะพูดนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันที่วอชิงตันนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ถ้าคุณบูมดูคลิปนี้อยู่นะครับผมก็บอกตรงว่าก็สามารถดูจนจบได้นะครับจะได้เข้าใจที่ผมพูดนะครับ โอเคเนาะคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็มาชี้แจงแค่นี้นะครับแล้วผมก็จะประกาศไปทำช่องวันที่14นะครับผมขอทำใจก่อนนะครับกับการทำ YouTube ครั้งนี้ แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนนะที่โหวตให้ผมกลับมาทำช่องอีกครั้งหลังที่ผมแบบ ท้อแบบอยากจะกลับอยากจะเลิกทำช่องตามที่ทุกคนโหวตไปแบบไม่อยากให้กลับมาทำแต่กับผลปรากฏผลโหวตกลับมาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะกลับอยากให้ผมกลับมาทำต่อก็ขอบคุณกันแล้วกันนะกับ FC ทุกคนนะครับแล้วก็รวมถึง FC คนที่สนิทกับผมมานานเนี่ยก็คือ คุณแซดนะครับนั่นแหละครับที่เขามาเม้นเป็นรูปโปรไฟล์แมวเนาะแล้วก็เป็นรูปโปรไฟล์การ์ตูนในแชทส่วนตัวเขาก็เคยทักมาแล้วก็ขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจผมก็แล้วกันนะครับ ก็หวังว่าทุกเขาอาจจะดูคลิปผมจนจบก็ได้นะก็ฝากให้ทุกคนดูคลิปจนจบก่อนนะครับจะได้เข้าใจที่ผมพูดนะครับแล้วก็รวมถึงคุณบูมท่านแจ้แล้วก็รวมถึงทุกคนเลยนะครับที่เคยอยู่ในกลุ่มแชทเนี่ยผมว่าทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับถ้าไม่เข้าใจไงก็เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์ในวอชิงตันก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวโอเคเนาะก็ขอบคุณก็แล้วกันนะที่เป็นกำลังใจผมนะก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากละ ไปก่อนแล้วสวัสดีครับ